รวมกระดานมัน อี พี สองร้อยสามสิบเก้า คลิปนี้มีแขกพิเศษหน่อยครับ เป็นเซียนหมากฮอสอีกหนึ่งท่านครับ ช่างเก่ง ไม่นามเดินก่อนเข้าฮอตก่อน เจ้าสำนักหมากฮอสแต้ม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เจอกับจอมยุทธหมากฮอสแต้ม หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ อี พี แรกครับของช่างเก่งกับช่องเรา ช่างเก่งก็เป็นนักหมากฮอสนะครับ อยู่ในขั้นระดับเซียนนะครับ แถวแนวหน้าของประเทศไทย เราเซียนก็น่าจะรู้จักกันดี ไปดูในเกมครับ เป็นเกมเดินหลังนะครับ ในกระดานแรก ฝั่งนั้นย่อนะครับ ช่างเก่งเลยได้ขึ้นสูง ฝั่งนั้นลงมุมที่ตา ยี่สิบ นะครับ ช่างเก่งขยับห้าไปเก้า ฝั่งนั้นขยับแปลงเป็นสามตัวเรียงครับ ช่างเก่งต่อทันทีครับ ลงมุมที่ตา สิบสาม เป็นต่อตัดข้างแล้วก็ลงข้างไปเลยครับ ฝั่งนั้นก็ลงด้วยนะครับที่ตา ยี่สิบเอ็ด ช่างเก่งก็ได้โอกาสสร้างบ้านที่กลางกระดานนะครับ แล้วก็ขยับหนึ่งไปห้า ฝั่งนั้นแทรกทันทีนะครับ ช่างเก่งไม่ไว้ครับ ต่อขึ้นไปและยึดเนิน สิบสี่ ในจังหวะนี้ครับ แต้มต่อไปนี้ถือว่าสำคัญนะครับ ฝั่งนั้นจะขยับต่อสองครับ ซึ่งมันคงยากนะครับที่จะได้ต่อ และที่แน่ๆช่างเก่งหลุดฮอตครับแทรกกินแต้มนี้บังคับฝั่งนั้นต่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ช่างเก่งหลุดฮอต ฝั่งนั้นบอกหลุดด้วยนะครับ ขยับลงครับตา สิบสี่ ช่างเก่งก็ไม่ว่าอะไรครับ อ่ะ ต่างคนต่างเข้า แต่ปัญหาของฝั่งนั้นเข้าฮอตก็ได้ที่ตาหนึ่งตาเดียวนะครับ และดูเหมือนว่าจะอยู่ในเส้นทางฮอตของช่างเก่ง เพราะว่าช่างเก่งเข้าฮอตที่ตา สามสิบ ในจังหวะนี้ครับ เรียบร้อย และทำให้ฝั่งนั้นชะงักและขยับเบี้ยลงครับที่ตา สิบเจ็ด จะไม่เป็นฐานที่ตา สิบสาม และจะต่อขึ้นมานะครับ แต่ช่างเก่งไม่ให้ถึงตรงนั้นครับ ดูแต้มนี้ดีๆ ช่างเก่งขยับ สิบหก สิบเอ็ด เส้นนะครับ แล้วก็ทิ้งร่มพร้อมกับขยับฮอต สามสิบ ยี่สิบเอ็ด กดสาม สวัสดีครับจังหวะนี้ครับ แม่สวยงามจริงๆ และเกมว่าจบตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งนั้นยอม <laughs> อย่างนั้นนะครับ ไปว่ากันต่อครับในกระดานที่สอง ซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของช่างเก่งบ้างนะครับ ช่างเก่งขยับขึ้นข้ามกลางกระดานไปเลยนะครับ ฝั่งนั้นเดินก่อนก็ห้าแต้มนะครับ เดินหลังนี้ก็ห้าแต้มในเบื้องต้นนะครับ ช่างเก่งยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าครับ ฝั่งนั้นแทรกกินทันที ช่างเก่งขยับปิด ฝั่งนั้นก็ขยับขึ้นมาครับ ห้ามาเก้า ช่างเก่งคิดอยู่พักครับก่อนจะขยับ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ฝั่งนั้นลงมุมที่ตา สิบสาม ครับ ช่างเก่งลงมุมด้วยที่ตา ยี่สิบ ถ้าเผลอยกสี่มาแปดแล้วโดนทิ่มแน่นะครับ <laughs> ฝั่งนั้นก็ไม่เผลอครับ แต่ช่างเก่งทิ่มเหมือนเดิม จะเป็นแผนเป็นสูตรอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ลองคอมเมนต์ถามช่างเก่งเอาเองแล้วกัน ช่างเก่งต่อเบี้ยหนึ่งตัว ช่างเก่งแต้มนี้โดนกินฟรีไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นพร้อมกับแทรกกินคืน ซึ่งฝั่งนั้นก็ไม่ให้อยู่แล้วครับ ได้เปรียบแล้วใครจะยอม <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับช่างเก่งก็แทรกขึ้นไปเรื่อยนะครับ แต่จังหวะนี้ฝั่งนั้นปล่อยแล้วครับ แลกบันทอนเบี้ย <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับ เออ มากเยอะกว่ายิ่งบันทอนยิ่งได้เปรียบ คำนี้จะใช้กับเซียนได้หรือเปล่า มาดู ช่างเก่งขยับ ยี่สิบสอง สิบแปด ดันขึ้นไปครับ กักไว้เลย สิบสาม ลงไม่ได้นะครับ โดนแน่ ฝั่งนั้นเลยขยับ แปดสิบสอง ลงมุมครับ ช่างเก่งแทรกเลย แต้มนี้บังคับฝั่งนั้นต้องแลกนะครับ ทำอย่างอื่นช่างเก่งหลุดฮอตแน่นอน และถึงตรงนี้ฝั่งนั้นยังมีห้าตัวครับ ช่างเก่งยังคงสี่เหมือนเดิม และขยับจะต่อสอง เอาละครับ หนีสองไม่ออกทีนี้ต่อไปต่อมาจะหนีสองไม่ออกซะงั้นจำเป็นต้องเส้นหมากก็มาเท่ากันทันทีฝั่งนั้นขยับลงมานะครับ สิบหก สิบเก้า ช่างเก่งยกกันทันที สิบสาม สิบเจ็ดนี่ลงไม่ได้ครับ โดนสาม ฝั่งนั้นเลยตัดสินใจขยับเบี้ยลงครับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ช่างเก่งลอยละล่องแล้วครับหมากดูต่ำกว่าแต่จะถึงฮอตก่อนนะครับ เพราะว่าช่างเก่งฐานแน่น ฝั่งนั้น หลังโล่งและขยับเข้ามาครับช่างเก่งจ่อฮอตแล้วฝั่งนั้นแทรกกินถ้าเองไม่หลบพี่ก็จะเข้า <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับช่างเก่งก็หลบฝั่งนั้นจ่อฮอตเหมือนกันนะครับในจังหวะนี้ช่างเก่งเข้าฮอตที่ตาสามนะครับในแต้มนี้ให้ดูแต้มต่อไปนี้ดีๆครับฝั่งนั้นก็เข้าฮอตที่ตาสามสิบช่างเก่งดึงฮอตปิดเลยฮอตออกไม่ได้นะครับไม่มีที่ให้ฮอตลงเลยจำเป็นต้องเส้นแล้วครับทีนี้และมีตัวเส้นตัวเดียวครับคือสิบเก้า ยี่สิบสามที่ดูดีหน่อยนะครับเปิดให้กินแล้วก็ต่อออกจังหวะนี้นะครับยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดคนละตัวแต่ถ้าว่าฮอตก็ไม่รอดครับช่างเก่งก็เส้นคืน แล้วก็ต่อออกเช่นกัน แก้วจริงๆครับช่างเก่งฝั่งนั้นมอบนะครับในแต้มนี้เสียช่างเก่งไปไปว่ากันต่อครับในกระดานที่สามและเป็นกระดานเดินหลังของช่างเก่งนะครับฝั่งนั้นเดินก่อนเล่นสไตล์ย่อนะครับไม่ขึ้นสูงถ้าเองไม่ขึ้นพี่ก็จะขึ้นว่าอย่างนั้นนะครับช่างเก่งขยับขึ้นไป ฝั่งนั้นเป็นห้าแต้มก่อนนะครับเบื้องต้นก่อนจะขยับแทรกสูงขวากินจังหวะนี้ครับช่างเก่งขยับปิดพอช่างเก่งปิดฝั่งนั้นก็ลงมาเลยครับจะมากองโจรแน่ครับลักษณะนี้เข้ากินแล้วและเป็นกองโจรช่างเก่งเล่นแต้มกันไกลนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นขาเดียวซะก่อน ฝั่งนั้นยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านะครับช่างเก่งขยับแปดสิบสองลงมุมฝั่งนั้นขยับยี่สิบห้า ยี่สิบสองครับช่างเก่งได้โอกาสแทรกกินเลยแลกไปละว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นไม่ช่างเก่งขึ้นขาที่สองครับสองมาหกแต้มนี้ฝั่งนั้นขยับสาม สอง ยี่สิบแปดนะครับเปิดให้ช่างเก่งเข้าฮอตช่างเก่งบอกไม่เข้าว่าอย่างนั้นครับขยับเจ็ดสิบเอ็ดพอไม่เข้าฝั่งนั้นระเบิดเลยนะครับทิ่มจังหวะนี้ แลกแล้วก็กดสองโซลิบคอมในทันทีเลยนะครับในจังหวะนี้ตกตาสิบสี่เป๊ะแต่นับดูหมากเหลือเท่ากันนะครับเออแถมฝั่งนั้นหลังโล่งครับช่างเก่งลุยเลยฝั่งนั้นก็ต้องยกกันนะครับไม่กันนี่หลุดแน่ครับกันได้ก็แค่แป๊บเดียวครับช่างเก่งจะต่อขึ้นไปแล้วฝั่งนั้นก็ไล่กินเลยนะครับไม่ให้ต่อก็เหมือนไล่ไปเข้าฮอตเช่นเดิมครับฝั่งนั้นตระหนักนะครับทีนี้เองยังห่างฮอตนะครับขยับลงช่างเก่งแทรกกินอีกครับขยับหลบครับพอหลบปั๊บช่างเก่งจ่อฮอตแล้วครับ <laughs> ฝั่งนั้นอีกสามปีแสงครับถึงฮอตช่างเก่งเข้าฮอตเรียบร้อยพี่ยึดเงินสิบสี่ว่ะ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับช่างเก่งโยกนิดนึงก็ดูเหมือนรีบนะครับขยับลงให้ดูตามาตาเหลือเลยโดนแต้มนี้ครับช่างเก่งเส้นหนึ่งทีนะครับแล้วก็กดสี่สุดประกอบจังหวะนี้ครับตกตาห้าเปโอสวยงามจริงๆปิดจ็อบปิดเกมไปเลยแก้วจริงๆไปว่ากันต่อเลยครับเป็นกระดานของ supporter ของเรานะครับท่านต่อไปนะครับ
เป็นท่านไพศาลนะครับ supporter ของเรามาในนามสุกาบ่าวกุนซือหมอฮอตแต้มหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดเจอกับนักแข่งอาชีพครับแต้มหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด อี พี ที่สิบสี่ครับของ supporter ของเราและเป็นกระดานเดินก่อนครับในกระดานแรกของคลิปนี้นะครับมีสามกระดานครับของท่านไพศาลในคลิปนี้และขึ้นคำกลางกระดานไปแล้วฝั่งนั้นมุมที่ตาสิบสองนะครับแล้วขยับขึ้นมาทำท่าว่าจะเป็นกองโจรซะแล้วครับท่านไพศาลน่าจะเป็นมาตรฐานครับในจังหวะนี้ขยับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ฝั่งนั้นมุมที่ตายี่สิบเป็นกองโจรท่านไพศาลดันขึ้นไปครับฝั่งนั้นยังไม่ต่อครับขยับสองมาเจ็ดท่านไพศาลสามเอ็ด ยี่สิบหกจะต่อไหมไม่ต่อถ้าเองไม่ต่อแล้วพี่ต่อนะว่าอย่างนั้นนะครับต่อลงตาสิบหกไปพอโดนต่อปั๊บฝั่งนั้นก็ขยับลงมุมตาสิบสามครับท่านไพศาลแต้มนี้ยกหางครับสามสิบ ยี่สิบห้าฝั่งนั้นขยับหกมาสิบนะครับท่านไพศาลลงมุมที่ตายี่สิบเอ็ดแต้มต่อไปนี้สำคัญครับเพื่อนๆฝั่งนั้นขยับหนึ่งมาห้าแต้มที่ดีและชนะเลยคือสิบแปด สิบสี่นะครับการชนะมีหนึ่งร้อยแปดวิธีว่าอย่างนั้นนะครับท่านไพศาลบอกยี่สิบหก ยี่สิบสามฝั่งนั้นขยับห้ามาเก้าดันขึ้นมาครับบีบไว้ท่านไพศาลแต้มนี้ยกตัวล่างเลยครับสามสอง ยี่สิบ แปด ฝั่งนั้นตัดสินใจแทรกลงมาครับสิบ สิบห้าในจังหวะนี้นะครับยกกันไม่ได้นะครับติดสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ท่านไพศาลเล่นแต้มนี้ครับเส้นแล้วก็ขยับขึ้นการแลกกันสอง สองและทำให้มาตกอยู่ในรูปนี้ครับฝั่งนั้นเลยได้โอกาสทองครับเข้ากินทันทีท่านไพศาลตกที่นั่งลำบากนะครับเหยียบยี่สิบสาม สิบแปดขึ้นไปให้ฝั่งนั้นเลือกแล้วกันเลือกกินเอานะน้องว่าอย่างนั้นนะครับท่านไพศาลบอกฝั่งนั้นตัดสินใจเอาเบี้ยกินนะครับมาลงตายี่สิบเจ็ดท่านไพศาลเลยขยับฮอตไล่ทันทีนะครับถ้าเขาฮอตท่านไพศาลก็จะสิบแปด สิบห้านะครับเปิดแล้วจะได้กดสองฝั่งนั้นเลยเสนอทางเลือกบ้างครับ เบอร์สามมันอ้วนพี่เอาไปกิน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับท่านไพศาลก็ไม่กินนะครับเบอร์สามพี่ไม่ชอบของอ้วนว่างั้นนะครับกินเข้ามาที่ตาสามฮอตฝั่งนั้นก็ติดกินนะครับทำให้โดนสามสลิมคอมจังวันนี้ครับในดาบหลังอีกโอ้สวยเลยครับฝั่งนั้นก็ยอมนะครับเดินให้กินกินบนกระดานเป็นของท่านไพศาลไปครับในกระดานแรกไปบ้านต่อครับในกระดานที่สองซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของท่านไพศาลบ้างนะครับฝั่งนั้นเดินก่อนก็ไม่พลาดที่จะค้ำกลางกระดานไว้นะครับ ท่านไพศาลขยับหกไปสิบนะครับค่อยๆลำเลียงผลขึ้นไป และจังหวะนี้ก็ต่อตัดหน้าทันทีแล้วก็ยึดกลางกระดานไว้แทนฝั่งนั้นก็ต้องขนเบี้ยขึ้นมาใหม่นะครับท่านไพศาลก็ลำเลียงผลขึ้นไปเช่นกันและจังหวะนี้ครับท่านไพศาลก็ขยับแปดสิบเอ็ด ฝั่งนั้นตั้งเตรียมรับนะครับท่านไพศาลสร้างบ้านฝั่งนั้นลงมุมที่ตายี่สิบท่านไพศาล ตั้งป้อมนะครับฝั่งนั้นตั้งสามเหลี่ยมสั้นท่านไพศาลขยับขึ้นไปท้าทายนะครับต่อกันหางปะละฝั่งนั้นก็เอาเลยนะครับไปลงตากดทันทีสองสลิมคมตกตาสิบเอ็ดเป๊ะครับตากดตาสำคัญท่านไพศาลขยับยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับฝั่งนั้นเห็นจังหวะจะล่มนะครับแบบนี้ท่านไพศาลขยับหนีซะก่อนและเตรียมตัวจะไปประคองกันนะครับเข้าฮอต ฝั่งนั้นลงมุมที่ตายี่สิบเอ็ดท่านไพศาลดันไปแล้วครับเตรียมตัวจะไปเปิดได้เบอร์สามสองนั่นแหละครับออกแล้วจะเข้าฮอตดูท่าแล้วนะครับฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ไม่รอช้านะครับรีบขยับลงมาทันทีแล้วก็เตรียมตัวเส้นเช่นกันนะครับเนี่ยท่านไพศาลสิบเก้า ยี่สิบสี่ครับฝั่งนั้นเส้นก่อนแล้วขยับสิบเอ็ด สิบห้าลงมาจะไปฮอตนะครับท่านไพศาลแต้มนี้สำคัญครับไม่ปล่อยให้ไปเส้นคืนนะครับ พร้อมกับขยับสอง เจ็ดนะครับโยนให้กินทิ้งลุ่มนะครับ แล้วขยับกดสองสวัสดีคมจังวันนี้ครับแม่สวยงามจริงครับแต้มนี้เสร็จท่านไพศาลฝั่งนั้นยอมไปว่าต่อครับในกระดานที่สามซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของท่านไพศาลบ้างครับขยับขึ้นไปฝั่งนั้นจ้องตัดหน้าบ้างครับท่านไพศาลไม่ขึ้นนะครับไม่ให้ตัดว่าอย่างนั้นนะครับเออเล่นสไตล์ย่อมามาดูกันฝั่งนั้นเป็นทรงดาวนะครับท่านไพศาลขยับสูงทีนี้ฝั่งนั้นสี่มาแปดนะครับท่านไพศาลเป็นมาตรฐานฝั่งนั้นตั้งสามเหลี่ยมสั้นนะครับมาตรฐานเจอสามเหลี่ยมสั้นว่ากันว่าสามเหลี่ยมสั้นนั้นแพ้นะครับมาตรฐานท่านไพศาลลงมุมที่ตายี่สิบจะต่อสองฝั่งนั้นต้องเก็บหางนะครับให้ต่อไม่ได้ท่านไพศาลสามเอ็ด ยี่สิบหกนะครับฝั่งนั้นทิ่มต่อขึ้นมาก่อนแต้มนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับท่านไพศาลไม่ขยับสามสอง ยี่สิบแปดท่านไพศาลแทรกกินเลยแทรกกินให้รู้จักไปกันนะครับฝั่งนั้นขยับลงมาท่านไพศาลดันขึ้นไปครับยี่สิบสาม สิบเก้าทีนี้ฝั่งนั้นตั้งเตรียมต่อสองทันทีอยู่ไม่ได้ครับท่านไพศาลก็ขยับเบี้ยหลบขึ้นไปครับสิบเก้า สิบหกมุ่งหน้าจำศีลว่าอย่างนั้นครับเออฝั่งนั้นก็ไม่ขัดข้องครับแล้วแต่ว่าอย่างนั้นนะครับท่านไพศาลลงมุมไปฝั่งนั้นต่อขึ้นมายึดเนินสิบสี่มองดูแล้วลำบากแล้วครับเพราะว่าหมากต่ำกว่าและก็กลางกระดานฝั่งนั้นของหมด ถึงตรงนี้ก็มีตัวที่น่าเดินคือตัวเดียวครับคือเบอร์ยี่สิบห้าลงยี่สิบเอ็ดนี่แหละครับแต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นได้ใจนะครับและเห็นโอกาสแทรกถึงฮอตแน่ว่าอย่างนั้นอีกแทรกกินเลยก็จริงอย่างที่ฝั่งนั้นคิดครับถ้าหลบแต่ท่านไพศาลไม่ทำอย่างนั้นครับดูแต้มนี้ดีๆท่านไพศาลสวนนะครับสิบสอง แปดซึ่งเอาตัวไหนกินก่อน ผลเหมือนเดิมนะครับในจังหวะนี้เรียกว่าสวนแรงๆหมัดเดียวน็อกท่านไพศาลสามสอง ยี่สิบแปดกดสามสวัสดีคมจังหวะนี้ครับตกตาสามเป๊ะพร้อมเป็นฮอตหมากสี่สามยอมว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นเออ
ไปว่ากันต่อที่ท่านต่อไปนะครับท่านนี้เป็นท่าน ปลาไข่ทอดเมืองตรังว่าอย่างนั้นครับ
ตัวเต็งมหาลัยแต้ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เจอกับมือหมากหมอปลายแต้ม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็น อี พี แรกเปิดซิงเลยนะครับของท่านปลาทอดเมืองตรังผมจะเรียกสั้นว่าปลาตรังละกันนะครับมีสามกระดานนะครับในคลิปนี้เป็นของท่านปลาทอดเมืองตรังและกระดานนี้เป็นกระดานเดินหลังนะครับเพราะนั้นอยู่กลางกระดานท่านปลาตังทอดกิน <laughs> ไม่ใช่ทอดกินเข้ากินครับเออแม่เริ่มจะหิวท่านปลาตังเป็นสามตัวเรียงนะครับฝั่งนั้นเป็นปุ่มและจังหวะนี้ท่านปาตังลงมุมที่ตาสิบสองครับฝั่งนั้นสาม สอง ยี่สิบแปดทำท่าเหมือนจะต่ออยากต่อก็ต่อมาครับท่านปาตังบอกฝั่งนั้นต่อพุ่งขึ้นมาลงตาสิบเก้านะครับแต้มนี้ท่านปาตังขยับสองมาเจ็ดตั้งฐานรับว่าอย่างนั้นแหละครับมาดูครับว่าฝั่งนั้นจะเลือกเดินตัวไหนนะครับสามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดแบบนี้ท่านปาตังขยับหนึ่งไปห้าทำท่าเหมือนจะต่อแต่ท่านปาตังแต้มนี้ครับไม่ต่อแต่ขยับสิบเอ็ด สิบหกนะครับแทรกขึ้นไปเลยให้เลือกเลยว่าจะแทรกกินตัวไหนนะครับลงตายี่สิบหรือจะสิบแปด สิบห้าฝั่งนั้นเลือกยากเลยนะครับและตัดสินใจแทรกสิบแปด สิบห้ากินคนละตัวและจังหวะนี้ครับฝั่งนั้นได้เลือกเล่นว่าจะเข้ากินไหมถ้าเข้ากินแล้วจะเสียหายหรือเปล่าแต่ฝั่งนั้นไม่สนครับเข้าฮอตที่ตาหนึ่งเลยท่านปาตังก็เข้าสามสองไม่ได้นะครับต้องเข้าสามเอ็ดอยู่แล้วเข้าฮอตไปพอเข้าฮอตปั๊บฝั่งนั้นขยับครับยี่สิบสาม สิบแปดลงมาแบบนี้ทำให้ท่านปาตังให้ได้จังหวะดีครับขยับลงมุมเตรียมทิมสองทิมสามฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับฮอตมาตาสิบห้าครับใครจะให้กินสาม <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับเออก็เลยโดนแต้มนี้ครับกินสามไม่ได้ท่านปาตังเส้นแล้วก็กดสี่สวัสดีครับจังวันนี้ครับแม่สวยงามจริงๆกันสามเจอสี่นี้ต้องยอมว่าอย่างนั้นนะครับเสร็จท่านปลาทอดเมืองตรังปลาไข่ทอดเมืองตรังเออมันต้องอย่างนี้ครับมาดูกระดานที่สองของท่านปาตังนะครับแล้วก็เป็นกระดานเดินก่อนย่อนะครับไม่ขึ้นสูงและดูเหมือนว่าจะเป็นทรงดาวนะครับยี่สิบหก ยี่สิบสามเพราะนั้นก็ขยับขึ้นเป็นทรงดาวด้วยบนฟ้าไม่ใช่จะมีดาวอยู่ดวงเดียวว่าอย่างนั้นเออเอาตามสบายท่านปาตังขยับลงมุมนะครับกลางแขนฝั่งนั้นตั้งสามเหลี่ยมและจังหวะนี้ท่านปาตังขึ้นไปครับเป็นดาวทรงอีห้อยนะครับในแต้มนี้พระขยับหกมาสิบนะครับหลายเซียนก็จะขยับยี่สิบสาม สิบเก้านะครับแต้มนี้รอฝั่งนั้นแทรกเก้าสิบสี่จะติดคนนะครับแต่ท่านปาตังขยับยี่สิบสาม สิบแปดฝั่งนั้นขยับลงมุมที่ตาสิบสองนะครับท่านปาตังขยับสร้างบ้านกลางกระดานครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามฝั่งนั้นมุดลงมาจะมาเข้าตายี่สิบนะครับแต่ว่าสามเหลี่ยมลากเลื้อยนะครับแต้มนี้ท่านปาตังไม่เข้า
ปิดมันเป็นมุมของพี่ ว่าอย่างนั้นนะครับเออจองซะงั้นมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของฝั่งนั้นแทรกกินนะครับท่านปาตังขยับปิดพอปิดปั๊บแต้มนี้สำคัญนะครับฝั่งนั้นขยับสองมาหกแต้มนี้ถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าท่านปาตังซอยทันทีสิบเจ็ด สิบสี่สลับลงมุมแต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นเดินยากเดินลำบากทันทีเลยนะครับเดินยากทุกตัวสามแปดโดนทิพแน่ครับสิบแปด สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสี่นี้ก็โดนเข้าจินแล้วขยับหนึ่งมาห้านะครับทำให้โดนแต้มนี้ครับทุกท่านท่านปาตังขยับสิบแปด สิบสี่นะครับโยนให้กินสองและกดสามสวัสดีครับจังหวะนี้และกินอีกหนึ่งตัวทำให้หมากเหลือสี่ต่อสามและจะถึงฮอตนะครับทำให้คนนั้นยอมบายอย่างนั้นนะครับในกระดานที่สองเซท่านปลาทอดเมืองตรังไปอีกครับไปบ้านต่อครับในกระดานที่สามซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของท่านปลาทอดเมืองตรังปลาไข่ทอดเมืองตรังโอ้โอเคครับเออลืมลืมคำว่าไข่เป็นกระดานเดินหลังนะครับในกระดานนี้ฝั่งนั้นเดินก่อนและค้ำกากระดานไปแล้วเรียบร้อยครับท่านปาตังก็เล่นทรงดาวนะครับเบื้องต้นและจังหวะนี้ก็แทรกขึ้นไปเลยฝั่งนั้นก็ขยับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับท่านปาตังสี่ไปแปดฝั่งนั้นตั้งปุ่มครับท่านปาตังแต้มนี้ลงมุมที่ตาสิบสามการรับปุ่มมีร้อยแปดวิธีว่าอย่างนั้นนะครับการเดินปุ่มก็มีร้อยแปดวิธีเช่นกัน อย่างนั้นนะครับเออเอาเพราะนั้นตั้งท่าแบบนี้จะต่อสองนะครับท่านปาทอดต้องขยับลงมุมที่ตาสิบสองนะครับในจังหวะนี้และโดนหนีบสองข้างนะครับพอเห็นท่านปาตังลงมุมฝั่งนั้นขยับเปิดต่อขึ้นมาครับมาลงที่ตาสิบเก้าจังหวะนี้ครับท่านปาตังก็เลยตัดสินใจ ขยับสองมาหกนะครับแต้มต่อไปนี้นะครับดูดีๆครับทุกท่าน ฝั่งนั้นขยับยี่สิบหก ยี่สิบสามนะครับแต้มที่ชนะเลยก็คือเส้นสิบสาม สิบเจ็ดนะครับและต่อสองลงตากดที่ตายี่สิบสองนะครับการจะชนะมีร้อยแปดวิธีว่าอย่างนั้นนะครับท่านปาตังก็ขยับหกไปเก้าเพราะนั้นสามเอ็ด ยี่สิบหกนะครับท่านปาตังแต้มนี้จัดงานเส้นแล้วก็หนีบนะครับสิบ สิบสี่หนีบขึ้นไปฝั่งนั้นจะเส้นยี่สิบ สิบหกแล้วก็เดินสิบแปด สิบห้าลงมาเขาฮอตก็น่าจะได้นะครับแต้มนี้แต่ฝั่งนั้นยังไม่เอาครับขยับสามสิบ ยี่สิบห้าท่านปาตังก็ขยับหนึ่งไปหกครับดันเบี้ยขึ้นไปเตรียมตัวไปกักและมาถึงตรงนี้ครับฝั่งนั้นโยนยี่สิบ สิบหกนะครับแล้วก็สิบแปด สิบห้าก็ยังพอเสมอได้อยู่นะครับแต่ตัดสินใจมอบครับในจังหวะนี้โยนให้กิน จนหมดกระดานนะครับ เกมก็จบตรงนี้เลยครับทุกท่านเสียท่านปลาไข่ทอดเมืองตรังเรียบร้อยดีครับเราไปปิดท้ายคลิปด้วยเซียนหมากฮอตในเพจเราครับท่านนาเซตหมัดปาน
กุนซือหมากฮอตแต้มหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสองเจอกับเจ้าสำนักหมากฮอตครับแต้มหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปดเป็น อี พี ที่สี่สิบสองครับของท่านนาเซตและกระดานแรกเป็นกระดานเดินหลังนะครับฝั่งนั้นเดินก่อนท่านนาเซตในคลิปนี้เล่นตัดหน้านะครับมาดูกันฝั่งนั้นยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าครับท่านนาเซตตัดทันทีนะครับสิบ สิบห้าตัดหน้าขึ้นยึดกลางกระดานว่าอย่างนั้นแหละครับเดินหลังตัดหน้าแล้วก็ขึ้นกลางกระดานไว้เลยนะครับและจังหวะนี้ก็ขยับสี่ไปแปด ฝั่งนั้นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามครับท่านนาเซตขยับขึ้นไปฝั่งนั้นยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ท่านนาเซตขยับสร้างบ้านกลางกระดานฝั่งนั้นแทรกขึ้นมาครับยี่สิบสาม สิบแปดท่านนาเซตขยับสองไปหกฝั่งนั้นทำท่าจะต่อกัดหางไปลงตากดนะครับท่านนาเซตดีดออกฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับสามสิบ ยี่สิบห้าครับแต้มนี้ท่านนาเซตลงมุมจะต่อสองต่อสาม สิบเก้า ยี่สิบสามต่อสามนะเพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับท่านนาเซตบอกฝั่งนั้นเลยลงมุมพอลงมุมปั๊บก็โดนแต้มนี้ครับดูดีๆท่านนาเซตขยับสิบเอ็ด สิบหกครับเส้นหนึ่งทีแล้วก็ทิ้งลม แล้วกดสามสุดิบคมจังหวะนี้ครับตกตาสามสิบเป๊ะโอ้สวยงามครับมากซีซีนะครับฝั่งนั้นยังไม่ยอมครับขยับเบี้ยลงธนเศรษฐ์ฮอตไล่กดทันทีฝั่งนั้นก็ขยับหลบพร้อมเข้ากินนะครับในแต้มนี้ธนเศรษฐ์ปล่อยเลยให้กินแล้วก็กดสองสุดิบคมอีกหนึ่งรอบครับในกระดานนี้เกมก็จบตรงนี้ครับในกระดานแรกฝั่งนั้นเข้ากินนะครับธนเศรษฐ์ก็ปล่อยแล้วก็ได้กินหมดกระดานเสร็จธนเศรษฐ์ไปครับในกระดานแรก ไปว่ากันต่อครับในกระดานที่สองซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของท่านนาเศรษฐ์บ้างครับขยับขึ้นไปแล้วก็ค้ำกลางกระดานไว้ครับต้นกระดานนะครับก็ปั้นรูปปั้นทรงเล่นกันละเลือกแบบที่ชอบนะครับฝั่งนั้นเป็นทรงดาวนะครับเบื้องต้นและจังหวะนี้ก็แทรกกินธนเศรษฐ์ขยับปิดพร้อมเป็นสามตัวเรียงฝั่งนั้นก็เป็นสามเรียงด้วยครับขยับขึ้นมาธนเศรษฐ์ขยับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามฝั่งนั้นก็ลอกครับเหมือนกันเดะนี้ธนเศรษฐ์แทรกขึ้นไปครับจะต่อสองหนีบสองข้างฝั่งนั้นขยับลงมุมตาสิบสองนะครับธนเศรษฐ์สามเอ็ด ยี่สิบหกแต้มต่อไปนี้สำคัญนะครับฝั่งนั้นต้องเก้าสิบสี่ตัวเดียวถึงจะเสมอได้ถึงตัวนี้เดินตัวอื่นแพ้หมดแล้วนะครับเซียนท่านว่าอย่างนั้นนะครับไม่เชื่อเซียนหรอกว่าอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นขยับลงมุมนะครับแล้วก็สองเจ็ดเป้าหมายฝั่งนั้นจะทิ่มนะครับสิบสาม สิบเจ็ดส่วนมากแต้มนี้ก็ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ดนะครับแต่ท่านนาเศรษฐ์ต่อทันทียึดเนินสิบสี่ว่าอย่างนั้นนะครับพร้อมกินนะครับฝั่งนั้นเลยต่อไว้แล้วก็มีบ้านที่กลางกระดานมาท่านนาเศรษฐ์ยังดูดีกว่าอยู่นะครับขยับยี่สิบหก ยี่สิบสามฝั่งนั้นขยับหนึ่งมาหกนะครับท่านนาเศรษฐ์จังหวะนี้สามสิบ ยี่สิบห้าครับ ฝั่งนั้นเห็นจังหวะนี้ก็มุดเลยนะครับชวนแลกทันทีท่านนาเศรษฐ์เอาอยู่แล้วครับเปิดแลกคนละตัวในจังหวะนี้นะครับฝั่งนั้นเขาได้ตาเดียวครับตาสามสิบเอ็ดแล้วก็มุดเลยท่านนาเศรษฐ์เลยอาศัยลูกนี้นะครับเข้าตาสามสิบเอ็ดฮอตคอมมอง เลยจังหวะดีดออกบังคับเข้าให้ทันทีเพราะนั้นถ้าเข้าก็โดนสองนะครับแพ้ไปเลยดูแต้มแก้ของฝั่งนั้นครับฝั่งนั้นขยับทิ่มเลยนะครับสิบสาม สิบเจ็ดสวนมาเซตเลือกกินเอาว่าอย่างนั้นนะครับท่านนาเซตก็เอาเบอร์ยี่สิบสองกินขึ้นไปครับฝั่งนั้นขยับกดสองสุริบคอมจังหวะนี้ครับแลกสอง สองโอ้แก้วเลยครับแก้ได้ดีฮอตเลยครับธนเศรษฐ์ต้องขยับหลบพอหลบปั๊บฝั่งนั้นก็ขยับฮอตครับมาหนึ่งตาธนเศรษฐ์ขยับเบี้ยกักสิ่งที่ธนเศรษฐ์ได้เปรียบคือเบี้ยสูงนะครับเบี้ยตัวที่สองนี่สูงกว่าฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ไม่รอรีครับขยับเบี้ยลงจะไปฮอตนู่นแหละครับโอ้อีกไกลธนเศรษฐ์เข้าฮอตแล้วตอนแรกนึกว่าฝั่งนั้นจะจ้ำลงมาครับยกฮอตซะก่อนธนเศรษฐ์เลยได้โอกาสดันขึ้นไปเลยนะครับทีนี้จังหวะนี้ก็สำคัญนะครับสิบสี่ สิบแปดกับสิบสี่ สิบเจ็ดนี่เหมือนกันไหมทุกท่านว่าเพราะนั้นขยับสิบสี่ สิบเจ็ดนะครับธนเศรษฐ์เข้าฮอตทันทีฮอตคู่ทีนี้ครับเบี้ยลงไม่ได้นะครับโดนสองเลยขยับฮอตไปตาสามสิบนี่ก็มองเท่งเดินได้ตาเดียวครับฮอตมาตายี่สิบห้าซึ่งธนเศรษฐ์ต่อทิ้งทันทีนะครับในจังหวะนี้มาเลือสองสองนะครับฝั่งนั้นขยับเบี้ยลงธนเศรษฐ์ไม่ไล่นะครับ ให้เลือกทางเดินเองแล้วกันว่าอย่างนั้นยี่สิบสอง ยี่สิบห้าธนเศรษฐ์ไล่กดแน่ครับตาสิบเอ็ดซึ่งก็จะแพ้นะครับเลยขยับยี่สิบสอง ยี่สิบหกครับในจังหวะนี้ธนเศรษฐ์กดไล่เลยมาครับให้เข้ากินนะครับแล้วก็ ต่อทิ้งในจังหวะนี้ครับเกมจบตัวนี้เป็นของท่านนาเซตครับในกระดานที่สองแบบละมุนละเมานะ ไปว่ากันต่อครับในกระดานที่สามซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของท่านนาเซตบ้างครับฝั่งนั้นเดินก่อนท่านนาเซตตัดหน้าครับในคลิปนี้ได้วิชาตัดหน้ามาจากเทือกเขาเหลียงซานว่าอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้ก็ตัดหน้าครับขึ้นไปกลางกระดานยึดเนินสิบห้าครับฝั่งนั้นขยับขึ้นมาครับลำเลียงพลขึ้นมาใหม่ท่านนาเซตในจังหวะนี้ก็ดันขึ้นไปอีกนะครับแปดสิบเอ็ดจะไปสร้างบ้านที่กลางกระดานว่าอย่างนั้นครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับทำหลังคาฝั่งนั้นแทรกลงมาครับแต้มนี้ท่านนาเซียขยับลงมุมจะต่อขัดหางนะครับไปลงตายี่สิบสองตากดซึ่งฝั่งนั้นไม่ยอมครับขยับปิดพอปิดปั๊บท่านนาเซียยกหางทันทีครับสามไปแปดฝั่งนั้นตั้งปุ้มนะครับในแต้มนี้ท่านนาเซียขยับลงมุมตาสิบสองฝั่งนั้นทำท่าต่อนะครับท่านนาเซีย ขยับหนึ่งไปหกต่อเลยว่าอย่างนั้นนั้นก็ต่อทันทีครับมาลงที่ตาสิบเก้าท่านนาเซียเลยขยับสิบเอ็ด สิบหกครับดันเบี้ยขึ้นจะไปฮอตฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็เอ้ยไปด้วยว่ะว่าอย่างนั้นนะครับสิบแปด สิบห้าลงมาท่านนาเซียดไม่รีบครับแต้มนี้ขยับสิบ สิบสี่เหมือนมีแผนฝั่งนั้นไม่สนใจแผนครับได้ฮอตก่อนได้เปรียบว่าอย่างนั้นครับขยับเบี้ยลงไปท่านนาเซียดเลยทิ่มเลยครับเส้นหนึ่งทีแล้วก็กดสองสวัสดีครับจังหวะนี้ครับตกตาสามสิบเป๊ะโอ้สวยครับเบอร์สิบสี่นี่ไม่น่ารอดนะเนี่ยว่าอย่างนั้นนะครับธนาเศรษฐ์เพราะนั้นเห็นอย่างนั้นก็เข็นเก็บครับพอเก็บเบอร์สิบสี่เบอร์สิบเอ็ดลอยครับธนาเศรษฐ์กดกินอีกฝั่งนั้นเห็นจะฟรีก็ทิ่มครับคนละตัวเพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับเออแต่ลืมตาตกกินปั๊บฮอตก็มองอีกอะไรวะเซตว่าอย่างนั้นนะครับเกมจบตรงนี้ครับฝั่งนั้นเดินให้กินจนหมดกระดานเจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ